จะมีกู้ภัยมาช่วยไหมเนี่ย รู้หรือไม่ว่าจักรยานก็สามารถอำนวยความสะดวกคุณได้ สะดวกมาก สะดวกมาก ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย รู้หรือไม่ว่ารถพ่วงก็สามารถพ่วงของเล็กๆได้ ลากกูเนี่ย เห็นไหม รู้หรือไม่ครับว่าแพะตัวนี้สามารถฟรีรันนิ่งได้จากที่เห็น อีกเทคหนึ่ง รู้หรือไม่ว่าแพะตัวนี้สามารถฟรีรันนิ่งได้ฮะ รู้หรือไม่ว่าแพะตัวนี้สามารถฟรีรันนิ่งได้ฮะดูว่าได้ อะไรของมึงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม ขาแพะมันไม่ถึงที่ <laughs> ขาแพะดูดิ มันไม่ถึงที่พักเท้าอะ แล้วปั่นได้ยังไง โอ้โห <laughs> โอ้แม่งปั่นยิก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 เลย
Again.
ไต่ขึ้นกำแพงอย่างเหนือชั้นกระโดดลงไปไต่ขึ้นมาใหม่อีกที กระโดดข้ามตึก ลังกาเกลียว บอกแล้วว่าเห็นไหมครับบอกแล้วว่าเหนือชั้นจริงๆครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ตีลังกากระโดดลงไป กลับขึ้นมาใหม่ เป็นไงฮะ เดี๋ยวดูใหม่อีกทีฮะ ตีลังกา ปีนขึ้นกำแพงอย่างเหนือชั้น มันแพะฟรีรันนิ่งของจริงฮะ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง <laughs> ลงน้ำแทน โดดลังกาข้ามโบะโอ้โห เฟลอีกแล้ว เอามาอีกรอบก็รอบนี้ เห็นไหม อุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โห บอกตามตรงคุมยากชิบหายเจ๊อย่าโอ้โห ขึ้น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 ไหวฮะ ไม่เคยเห็นแพะขี่จักรยานเหรอฮะ เอาอีกรอบ ตีลังกาสองรอบเป็นไงล่ะครับไม่ธรรมดา ปิวเลย คุณเชื่อเหมือนผมไหมฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ฮะ ผมเกิดมาเป็นแพะฟรีรันนิ่งทั้งชีวิต นี่คือสิ่งท้าทายระดับสูงสุด ผมจะกระโดดจากบนเขื่อน และลงบนสะพานตรงนู้น ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่วันนี้ผมจะทำมันให้เป็นจริงให้จงได้ แต่ก่อนอื่นนั้น ขโมยซีนทุกช็อตเลยมึง เอาละฮะ ฟรีรันนิ่งครั้งประวัติศาสตร์จะเริ่มภายใน 3 2 1 เย้ เย้ เห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ คุณเชื่อไหมฮะ ผมว่าทุกๆอย่างเป็นไปได้ฮะ ดูจากตรงนี้ ผมจะกระโดดออกจากสะพานตรงนี้ เพื่อ คุณเชื่ออะไรไหมฮะ ผมว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ผมจะกระโดดจากสะพานตรงนี้ ลอยขึ้นไปอีก ผมว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกฮะ ดูดิฮะ เอา อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> แม่งจบกัน